ตอนนี้ครับ ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ ผมมางาน Iron Man ที่พารากอนนะครับ ก็น่าจะ ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่วันนี้เลยครับ วันนี้วันวันจันทร์ ที่ ยี่สิบแปด ครับ เรามาดูกันว่าเขามีอะไรบ้างครับ ที่พารากอนนะฮะ แฟนๆฮอตทอยนี่ มาถ่ายรูปกันได้เลยครับ นี่โมเดล มีตัวตัวยักษ์นะครับ เปรียบเทียบกับน้องนี่ฮะ น่าจะตัวใหญ่มากครับ มีพวกช็อตต่างๆนะครับ สวยงามทีเดียว แล้วอันนี้ก็เป็น ตัวโชว์ครับ ให้น้องตัวเล็กเนี่ย ทำท่าแล้วจอมันจะ ปรับตามนะครับ เจ้า Iron Man มันจะเป็นเกมที่เขาทำเอาไว้แล้วมันจะปรับตาม โอ้โหโซนนี้เนี่ย ว่างมากันได้ครับ ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ พารากอน